วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวหูฟังบลูทูธที่เหมาะสำหรับการใช้งานในออฟฟิศมาก ๆ อย่าง Poly Voyager 5200 UC ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้ลองแกะกล่องเลยนะ และตัวนี้เนี่ยคือมันโดดเด่นมากคือการออกแบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานในสำนักงานโดยเฉพาะ จะทำงานในสำนักงาน หรือว่าการประชุมออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปดูจุดเด่นของหูฟังตัวนี้ ว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องให้ดูนะครับ กล่องก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะ ดูแบบง่ายๆเรียบๆดีนะครับ อ๋อ ข้างในก็จะมีกล่องอีก มีเป็น Quick Start นะครับผม แล้วก็เป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆมาให้เบื้องต้นนะปึ๊บ นี่จะเป็นตัวเหมือนตัวเคสนะฮะ ตัวเคสของหูฟังเงี้ยในกล่องออกมาให้หมดก่อน แล้วก็เป็นตัวเฮ้ยจุกหูฟัง จุกหูฟังเขาดีนะ แบบว่าเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู แล้วก็มีสาย micro USB นะครับ แล้วก็มี USB เป็นเหมือน hub นะครับผมเป็น USB A to USB C นะสองฝั่งใช้งานได้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นคู่มือนะ มาเดี๋ยวผมเปิดได้ดู ใหม่ ๆ เลยนะ คือเขาไม่ได้แบบเป็นถุงครอบมาแล้วผมก็จะแกะถุงครอบแต่ว่าเขาเป็นอย่างนี้เลย เขาเปิดมาแบบนี้เลย เป็นถุงข้างในเลย อุ้ยดีมากอะ่ะเห็นปะเหมือนจะเป็นหูฟังหนึ่งข้างเนาะไม่ใช่หูฟังสองข้าง ขออนุญาตนะฮะแกะเลย อุ้ยสัมผัสแรกที่จับกับเคสมันนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันดูหรูหรามาก ดู luxury ดีอะปั๊บปิด เห็นไหมเห็นปะข้างในก็จะเป็นแบบผมขออนุญาตเอาหูฟังออกมาเลยนะปั๊บเป็นแม่เหล็กด้วยนะ ลักษณะหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไมค์ก็คือจะยื่นออกมาแบบนี้ หูฟังก็จะอย่างนี้ ก็คือเราจะใส่เข้าไปแบบนี้เห็นปะปั๊บแล้วก็ใส่ยัดเข้าไปในช่องหูนะครับผมแล้วก็ไมค์ตัวนี้ก็คือยื่นออกมาให้สามารถแบบว่ารับเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ดีไซน์เขาออกแบบมาดีนะสวยแล้วตรงนี้ก็คือสามารถหมุนพับเก็บได้ 360 องศา เอ้ยไม่ 360 องศาดิ ก็หมุนได้เยอะเอาคือหมุนได้เยอะแต่ว่าจริงๆเราก็หมุนแค่พอดีกับรูหูช่องหูแล้วก็พอ เฮ้ยใส่ได้ทั้งหูซ้ายหูขวาปะใส่ได้หมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วแต่ว่าคุณถนัดฝั่งไหนนะ อันนี้แล้วก็ด้านในกล่องนะครับตั้งไว้นี่ก่อน ด้านในกล่องก็จะมีเป็น USB USB A นะครับที่สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะ มันมีจุกหูฟังมาให้เราเลือกเปลี่ยนเลือกไซส์นะสำหรับใครที่หูเล็กนะครับหรือว่าหูขนาดกลาง หรือว่าหูขนาดใหญ่นะก็มีให้เลือกเปลี่ยนหมดเลยนะ ที่ใส่อยู่ในเครื่องตอนนี้เป็นขนาดกลางนะใครที่หูขนาดใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ผมจะไปรีวิวให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกัน มากันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยครับ คือตัวสเปคและคุณสมบัติ Poly Voyager 5200 UC เนี่ยเป็นหูฟังบลูทูธที่มีการออกแบบเพื่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน เช่นในออฟฟิศ ระหว่างการเดินทางหรือในห้องประชุม โดยมาพร้อมกับสเปคและคุณสมบัติที่น่าสนใจดังนี้ครับ การเชื่อมต่อที่มันสามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 และสามารถเชื่อมต่อได้กับ PC Mac สมาร์ทโฟน และอุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธอื่น ๆ และสามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายมาก ๆ ด้วยนะครับ ทั้ง USB และก็บลูทูธเลย 2 ก็คือไมโครโฟนที่มาให้พร้อมกับไมโครโฟนแบบ noise cancelling 4 ตัว และยังมีเทคโนโลยี Wi Smart ช่วยตัดเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การสนทนาและการฟังเสียงตอนประชุมเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น 3. ระยะเวลาในการใช้งานที่มันสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 7 ชั่วโมง และรอรับสาย standby ได้นานสูงสุดถึง 9 วันเลยทีเดียว 4. น้ำหนักเบาและใส่สบาย ด้วยการออกแบบที่เบาและมีหูฟังที่สามารถปรับแต่งได้ตามขนาดของศีรษะทำให้การใส่หูฟังตลอดวันนั้นเป็นเรื่องที่สะดวกสบายมากๆ 5. รองรับแอปประชุมต่างๆ ด้วยฟีเจอร์ UC Microsoft Teams Zoom และโปรแกรมต่างๆ สามารถใช้งานง่ายและใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม หัวข้อต่อมาเรามาดูที่ข้อดีและจุดเด่นของเจ้าตัวนี้กันบ้างครับ ก็คือเรื่องเสียงที่คมชัดนั่นเอง แม้ในสภาพแวดล้อมที่เสียงรบกวน ด้วยเทคโนโลยี Noise Cancelling และ Wi Smart หูฟังนี้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในสถานที่ที่มีเสียงรบกวน หรือแม้แต่การพูดในสถานที่กลางแจ้งที่มีลมแรงมากๆ ก็ยังสามารถทำได้ดีอีกด้วย นอกจากที่จะตัดเสียงรบกวนได้ดีแล้ว ยังสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์ สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วย เช่นสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ สลับการใช้งานระหว่างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายและไม่มีสะดุดเลย และที่สำคัญก็ยังมีฟีเจอร์ Voice Command สามารถใช้คำสั่งเสียงในการตอบรับหรือปฏิเสธสายได้ เช่น answer หรือ ignore โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ถนัดหรือว่าไม่สะดวกพูด ก็ยังสามารถสัมผัสปุ่มต่างๆ บนหูฟังได้ ที่เขาถูกจัดและออกแบบมาอย่างสะดวกสบายและใช้งานง่าย จะควบคุมการโทรหรือการเล่นเพลงก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลย มาหัวข้อต่อไปกันบ้างนะครับก็คือเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั่นเอง ตัว Poly Voyager 5200 UC เนี่ยถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจในหลาย ๆ ด้าน ตัวรุ่น 5200 UC เนี่ยอย่างแรกที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาคือตัว Bluetooth 5.0 ซึ่งมีการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียรกว่า Poly Voyager 5200 ที่ใช้ Bluetooth 4.1 อย่างมาก 2 คือการรองรับหลายอุปกรณ์ รุ่นใหม่รองรับการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายขึ้นเมื่อสลับอุปกรณ์ 3. ฟีเจอร์ UC รุ่น UC นี้ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานกับระบบ UC หรือการประชุมออนไลน์ เช่น Microsoft Teams Skype และ Zoom ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีในรุ่นก่อนหน้า สรุปได้ว่า Poly Voyager 5200 UC เนี่ยเป็นหูฟังบลูทูธที่มีคุณสมบัติครบ เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์ หรือการโทรในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวนเยอะ หูฟังตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของทุกๆท่านได้อย่างดีเยี่ยม เสียงที่ชัดเจน และการใช้งานที่สะดวกสบายใช้งานง่ายนั่นเอง ถ้าใครกำลังมองหาหูฟังบลูทูธที่มีฟีเจอร์ครบครันและสามารถใช้งานได้ในหลากหลายสถานที่ ก็ต้องเป็น Poly Voyager 5200 UC ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวที่ผมได้ลองใช้มันเนี่ยก็เป็นหูฟังที่ค่อนข้างใช้งานในการโทรเข้าโทรออก แล้วก็ใช้งานในแอปประชุมต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ และก็ฟีเจอร์เด็ดๆที่สำคัญของมันก็คือการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนั่นเองนะครับที่สามารถทำให้เราได้ยินเสียงจากคู่สายสนทนาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ในที่ประชุมออฟฟิศที่มีเสียงดังๆ หรือว่าในสถานที่ต่างๆ ที่มีคนพลุกพล่านนะครับก็พูดง่ายๆว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งในออฟฟิศและก็นอกออฟฟิศเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะครับคือมันว้าวมากๆจริงๆสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ